สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมความสวยงามนะคะ ของดอกชมพูพันทิพย์ที่ม.เกษตรกำแพงแสนกันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ จุดแรกนะคะก็คือตรงนี้นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ บานสะพรั่งสวยงามเลยค่ะ อยู่ข้างๆสระน้ำนะคะ ตรงนี้ถ้าเราขับรถเข้ามาที่ประตูม.เกษตรนะคะ แล้วเราจะเลี้ยวซ้ายเข้ามานะคะ ตรงนี้เย็นสบายนะคะ ส่วนโซนนี้จะอยู่ข้างๆสระน้ำเมื่อสักครู่นะคะ จะเห็นได้ว่าดอกชมพูพันทิพย์นะคะกำลังบานนะคะ แต่ว่ายังไม่ร่วงนะคะ ตรงนี้ยังสามารถที่จะถ่ายภาพสวยๆนะคะ ได้อีกหลายวันเลยค่ะ แต่สังเกตว่าที่พื้นนะคะ ยังไม่มีดอกที่ร่วงลงมานะคะ นั่นแสดงว่ายังสามารถที่จะเก็บภาพสวยๆนะคะ ได้หลายวันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันค่ะ ไปดูต้นนี้กันค่ะ เห็นไหมคะ ต้นนี้นะคะ ช่อจะโตมากเลยค่ะ ช่อดอกโตมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันค่ะ เห็นไหมคะ ชมพูพันทิพย์เขาจะมีหลายเฉดสีนะคะ ส่วนต้นนี้สีค่อนข้างจะสวยนะคะ สีเข้มทีเดียวค่ะ เห็นไหมคะ อยู่บนนู้นเลยค่ะ และต่อไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นสถานีที่2ที่เราจะพาทุกคนมาชมค่ะ ตรงบริเวณนี้นะคะ จะมีชมพูพันทิพย์ด้วยกัน3ต้นนะคะ แล้วก็ออกดอกนะคะ บานสะพรั่งสวยงามเลยค่ะ พื้นที่โล่งโปร่งสบายเลยนะคะ ผู้คนไม่พลุกพล่านนะคะ สามารถที่จะถ่ายภาพสวยๆนะคะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันค่ะ สำหรับใครที่ไม่ชอบนะคะ ผู้คนพลุกพล่านนะคะ ก็แนะนำตรงนี้เลยนะคะ สวยงามทีเดียวค่ะ เหมาะกับการถ่ายภาพสวยๆนะคะ ตรงนี้จะอยู่ไม่ไกลจากจุดแรกที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นะคะ จะเห็นได้ว่า 3 ต้นนี้นะคะ ดอกเริ่มที่จะร่วงแล้วนะคะ แต่ก็ยังคงความสวยงามให้เราได้เก็บภาพได้อยู่นะคะ และแล้วเราก็มาถึงไฮไลท์ของงานค่ะ นั่นก็คือถนนนะคะ หน้าโรงเรียนสาธิตนั่นเองนะคะ จะเต็มไปด้วยดอกชมพูพันทิพย์นะคะ วันนี้จะมีคนค่อนข้างพลุกพล่านนะคะ แต่ก็ยังมีพื้นที่ให้เราได้เก็บภาพสวยๆอยู่นะคะ สำหรับต้นชมพูพันทิพย์นะคะ ที่ถนนหน้าโรงเรียนสาธิตนี้นะคะ จะมีมากกว่า 200 ต้นด้วยกันนะคะ เห็นไหมคะ ข้างหน้าสวยเชียวค่ะ ชมพูพันทิพย์นะคะ จะออกดอกแค่ปีละครั้งนะคะ ก็ประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์นะ